ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ แก้ไขนะครับอาการฝาสูบโก่งแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูวิธีพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าอาการฝาสูบโก่งเสื้อสูบโก่งงอนะครับมีวิธีการตรวจเช็คมีวิธีการดูอย่างไรนะครับแล้วก็อาการเป็นอย่างไรนะครับจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับหลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ2คลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับไปทำการตรวจเช็ครางไส้กรองแล้วก็ไปดูวงจรท่อทางเดินน้ำมันเครื่องที่จะไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับแล้วก็นะครับได้ทำการ นะครับพาเพื่อนๆไปดู mark เพลาข้อเหวี่ยงนะครับก่อนที่จะทำการถอดอัดก้านนะครับโดยจะมี mark อยู่ฝั่งเฟืองราวลิ้นนะครับก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะทำการตรวจเช็คอาการตรวจเช็คฝาสูบนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับ เราจะต้องทำการตรวจเช็คความโก่งงอของฝาสูบเสมอนะครับเพราะว่านะครับรถคันนี้ Honda Click 110i เป็นรถหม้อน้ำนะครับเราจะต้องทำการตรวจเช็คก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ทำการตรวจเช็คนะครับถ้าขืนประกอบเข้าไป นะครับถ้าขืนประกอบเข้าไปรถจะมีอาการน้ำหม้อน้ำเดือดน้ำหม้อน้ำดันน้ำดันขึ้นหม้อพักอย่างที่หลายๆคน นะครับ หลายๆท่านนะครับถามเข้ามาว่า ทำไมรถผมมีอาการน้ำเดือดที่หม้อพักน้ำนะครับอาการน้ำเดือดที่หม้อพักน้ำก็คือน้ำหม้อน้ำมันเดือดนั่นเองนะครับน้ำหม้อน้ำเดือดนี้นะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นรังผึ้งตันหม้อน้ำตันวาล์วน้ำเสียนะครับ นะครับ ในคลิปหน้าก็จะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ควาล์วน้ำด้วยนะครับมีวิธีการตรวจเช็คอย่างไรวาล์วน้ำเสียไม่เสียใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ส่วนอาการนะครับที่เกิดจากกรณีฝาสูบเสื้อสูบโก่งงอนั้นก็คือเมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บนะครับเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วจะมีฟองน้ำเดือดขึ้นที่หม้อน้ำทันทีเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เรียกว่าอาการน้ำดันนะครับเพื่อนๆนะเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าอาการน้ำดันกับหม้อน้ำร้อนน้ำขยายตัวนะครับเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับรวมไปจนถึงนะครับอาการหม้อน้ำร้อนครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่งนะครับอันนั้นก็น่าจะเกิดมาจากกรณีหม้อน้ำตันแล้วก็ วาล์วน้ำหรือว่าเทอร์โมสตัตเสียด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการประกอบชุดเสื้อสูบฝาสูบของรถหม้อน้ำทุกคันนะครับผมก็จะทำการตรวจเช็คความโก่งงอของชุดเสื้อสูบฝาสูบเสมอนะครับโดยการนำกระจกมานะครับกระจกจะเป็นกระจกอะไรก็ได้กระจกส่องหน้าหรือว่ากระจก ที่เอามาปูพื้นโต๊ะก็ได้นะครับเพื่อนๆวางลงไปก่อนแล้วก็ นะครับเอาฝาสูบเสื้อสูบมาขัดกับกระดาษทรายนะครับกระดาษทรายที่เราใช้ในการขัดก็จะเป็นเบอร์400เด้อนะครับ เราจะขัดคราบกาวออกนะครับ เพื่อทำความสะอาดฝาสูบแล้วก็เสื้อสูบนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบ ในขณะนี้นะครับ ในช่วงนี้ที่เราทำการขัดเสื้อสูบฝาสูบเราก็ นะครับทำการตรวจเช็คความโก่งงอของ เสื้อสูบฝาสูบไปด้วยนะครับ โดยการที่เรานำไปขัดกับกระดาษทรายนะครับ พอเราขัดคราบกาวออกปั๊บเราก็จะเห็น เลยนะครับว่าจุดไหนโก่งงอนะครับ เพราะว่าจุดที่เราขัดนะครับ จุดที่เราขัดจุดที่เขาสูงเขาจะมีรอยเบียดกับกระดาษทรายนะครับ จุดที่เขาโก่งงอหรือว่าจุดที่เขาต่ำนะครับ จะเป็นรอยดำๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นทั้งเสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ ชัดเจนเลยเด้อนะครับ มีความชัดเจนเลยนะครับ ว่าจุดไหนที่ขาวจุดไหนที่ดำนะครับ หลังจากที่ได้ทำการขัดนะครับ ขัดเอาคราบกาวออกนะครับ ก็นะครับโดยปกตินะครับโดยส่วนมากถ้าโก่งงอจะโก่งงอบริเวณที่ผมชี้ตอนนี้นะครับ ถ้าโก่งงอช่วงนี้นะครับ จะทำให้ กำลังอัดมันรั่วลงไปห้องโซ่ราวลิ้นทีนี้ก็จะดันน้ำมันเครื่องขึ้นไปที่กรองอากาศนะครับเพื่อนๆถ้ารั่ว ถ้ามีอาการโก่งตรงนั้นนะครับ ตรงที่มือผมชี้เมื่อกี้เด้อนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นจุดอื่นโดยรอบนะครับ จะเกิดอาการน้ำดันอย่างรุนแรงเลยนะครับ ถ้ารั่วมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าโก่งงอมากนะครับ เวลาเราขันฝาสูบเข้าไปนะครับ ฝาสูบจะไม่สนิทกันกับเสื้อสูบทำให้นะครับกำลังอัดลอดปะเก็นเข้าไปที่ช่องน้ำได้นะครับ น้ำก็จะ มีอาการดันเดือดนะครับ เดือดขึ้นหม้อพักไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อเราเจอปัญหาแล้วก็รู้ปัญหาแล้วว่านะครับ เสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบของรถหม้อน้ำถ้ามีอาการอย่างที่กล่าวมานะครับ ถ้ามีร่องรอยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้ก็คือ จุดที่เราขัดนั้นจะขาวนะครับ จุดที่ดำนั้นนะครับ จะเป็นจุดที่โก่งงอนะครับ เรามีวิธีการแก้ไขวิธีที่1นะครับ ถ้าเคสแบบนี้นะครับ เคสแบบของผมที่เจออยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือ จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 400 วางลงไปกับกระจกแผ่นเรียบนะครับ แล้วก็นะครับเอาฝาสูบเสื้อสูบไปถูไปขัดจนกว่าจะหมดรอยดำนะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆอาจจะขัดได้อาจจะไม่ต้องขัดนานนะครับ แต่ถ้ากรณีโก่งงอมากๆนะครับ ใครจะเอาไปเข้าโรงกลึงให้โรงกลึงเข้าใสก็จะโอเคอยู่นะครับ เพื่อนๆ นะครับ แต่ว่าบางทีเราไปโรงกลึงนะครับโรงกลึงที่ไม่ดีที่ไม่ดูแลให้เราก็จะโก่งงอมากกว่าเดิมเลยก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับ เลือกโรงกลึงดีๆสักนิดนึงสำหรับการ ปาดเกียร์ฝาสูบนะครับเพื่อนๆนะ ในเคสของผมนี้นะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์400ในการขัดหยาบนะครับ แล้วก็จะมาปรับกระดาษทรายเบอร์พันอีกหนึ่งรอบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่นะครับเจอนะครับอาการฝาสูบโก่งงอแบบเยอะๆนะครับ ก็นะครับแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ใบไฟเบอร์ตัดเหล็กวางลงไปก่อน แล้วก็นำฝาสูบมาขัดกับใบไฟเบอร์นะครับ หรือ นะครับใครจะเอานะครับหินเพชรหรือว่าหินลับมีดของเรามาถูๆถูๆแบบนี้ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับ หลังจากที่ทำการขัดถูไปแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็มาจบที่ นะครับกระดาษทรายเบอร์ 400 นะครับ เพื่อปรับให้เรียบแล้วก็มาปรับรอบสุดท้ายอีกกระดาษทรายเบอร์พันนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการลบรอยบาดนะครับ บางทีนะครับรอยเส้นจากกระดาษทรายก็ทำให้ฝาสูบของเรามีอาการรั่วนะครับ น้ำดันได้เช่นกันดังนั้นนะครับ ขั้นตอนที่จะจบงานก็คือกระดาษทรายเบอร์พันเป็นตัวปรับขัดละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆก็นะครับในคลิปนี้ก็เอาวิธีการแก้ไขมาฝากแล้วก็วิธีการตรวจเช็คความโก่งงอของฝาสูบเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ควาล์วน้ำหรือว่าเทอร์โมสตัทนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มีอาการฝาสูบโก่งงอนะครับ อันเนื่องมาจาก หม้อน้ำอุดตันหรือไม่นะครับ หรือว่าวาล์วน้ำเทอร์โมสตัทเสียนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ทำเครื่องไป จากผมประมาณ 3 เดือนนะครับ โดยการคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนรอบที่แล้ว ฝาสูบไม่โก่งงอนะครับ เรียบดีนะครับ สวยเลยนะครับ แต่พอกลับมารอบนี้นะครับ มาทำการแก้ไขเครื่องยนต์เพราะว่ารถไปเกิดอุบัติเหตุมาแข้งเครื่องแตกนะครับ ก็เลยได้ทำการผ่าเครื่องเปลี่ยนแข้งเครื่อง แต่ว่าในขั้นตอนการประกอบก็มาเจอปัญหา ฝาสูบโก่งงอนะครับ ก็เลยเกิดความสงสัยว่า นะครับเกิดจากวาล์วน้ำหรือไม่นะครับ เพราะว่าหม้อน้ำมีร่องรอยของการเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งเอานะครับเอานะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปทำการตรวจเช็ควาล์วน้ำหรือว่าเทอร์โมสตัทนะครับว่า จะมีวิธีการตรวจเช็คอย่างไรใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ